วันนี้ก็มานอนเล่นอยู่กระท่อมแถวดงกล้วย ไม่รู้ว่าน้องตานีจะมาหาหรือเปล่าวันนี้ แต่วันนี้เรายังไม่ได้กินอะไรเลย รู้สึกหิวจังวะหรือว่าเราจะไปหากล้วยสุกกินรองท้องไปก่อนวะ เอาวะ กินกล้วยสุกไปก่อนแล้วกัน จะกลับไปกินข้าวที่บ้านก็ไกลเหลือเกิน หากล้วยกินก่อนแล้วกันเรา นี่ไงกล้วยสุกกินรองท้องไปก่อนแล้วกัน ว่าก็ว่าเถอะนะ เจ้าของสวนเขาไม่มาดูบ้างเลยไงวะ ปล่อยให้กล้วยสุกคาเครือแบบนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวไอ้พันจัดการเอง อึ๊บ แฮ่แฮ่หวานเจี๊ยบอีกแล้วเราวันนี้ ไหนลองชิมดูซิอร่อยหรือเปล่า ถ้าเกิดอร่อยก็จะได้ห่อกลับบ้านด้วย อ่างับ งำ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 อืมใช้ได้นะเนี่ยงับงับงับ ห้อยเอาซะอิ่มแป้เลยเรา หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อน
เอ๊ะ ใครมานอนอยู่ตรงนี้ แถมยังนอนกรนเสียงดังอีกต่างหากรบกวนการพักผ่อนของเราจริงๆ เดี๋ยวต้องเรียกให้นางตานีมาจัดการซะแล้ว ตานีมาที่นี่ด่วน นี่ตานีช่วยจัดการกับผู้ชายคนนั้นซะ ที่รุกล้ำอาณาเขตของข้า เจ้าแม่ ผู้ชายคนนั้นเป็นคนรักของหนูเอง โปรดอย่าทำอะไรเขาเลยนะจ๊ะ นี่เจ้ากับไอ้มนุษย์นั่นเป็นคนรักกันหรือ เจ้าก็รู้นี่ว่ากฎของที่นี่ คนกับผีเขาไม่ให้คบกัน ถ้าเจ้าไม่กล้าทำเดี๋ยวข้าจะจัดการเอง เจ้าแม่ อย่าทำอะไรคนรักหนูเลยนะ หนูขอละ พี่พันธุ์ไม่ใช่คนเลวอะไร เขาเป็นคนดี เจ้าแม่อย่าทำอะไรเขาเลยนะจ๊ะ นี่เจ้าถึงกับยอมคุกเข่าขอร้องขนาดนี้ได้เหรอ งั้นก็เห็นแก่เจ้าที่จงรักภักดีต่อข้ามานาน ข้าจะไม่ทำอะไรเขา ว่ากูว่าเถอะนะ ตั้งแต่ข้ากลับมาที่นี่ ข้ายังไม่เห็นนางพายน้ำเลย เจ้าเห็นมันบ้างไหมตานีถ้าเจ้าเกิดเจอมัน หามันมาคบข้าที ดูว่านางพายน้ำคิดจะแข่งข้อกับข้าหรือเปล่า ช่วงนี้หนูก็ไม่เห็นมันเลยจากเจ้าแม่ เดี๋ยวคืนนี้หนูจะออกตามหาให้ อ๋อ อ๋อ พี่โนดจ๋า
ดีไหมครับน้องมิ้น
แม่นางพายนึกว่าไปอยู่ที่ไหน แอบมากินตับผู้ชายอยู่ตรงนี้นี่เองไลฟ์ไม่เบานะเนี่ยนางพายเล่นสะบ้านโยกเลย โอ้ยฉันก็ชักจะไม่ไหวเหมือนกันแล้วเนี่ย เจอแบบนี้ นี่นางพายลุกมาหาฉันหน่อยสิ มาแล้วสินะ ตอนนี้เจ้าแม่ตะเคียนกำลังโกรธจัดที่เจ้าไม่ยอมเข้าไปเคารพเจ้าแม่ ฮึ่มแล้วทำไมฉันต้องไปเคารพเจ้าแม่ด้วย เจ้าแม่ต่างหากล่ะที่ต้องมาเคารพฉัน เพราะว่าตอนนี้ฉันไม่ใช่นางพายคนเก่าแล้ว ตอนนี้ฉันสูบพลังของผู้ชายทำให้ฉันมีอำนาจมากขึ้น และตอนนี้ไม่มีใครมาต่อกรกับฉันได้แม้กระทั่งเจ้าแม่ตะเคียน นี่เธอกำลังจะต่อกรกับเจ้าแม่ใช่ไหมนางพราย ดีล่ะ ฉันจะไปฟ้องเจ้าแม่ให้จัดการกับเธอ <laughs> เชิญเลยจ้ะ <laughs> เจ้าแม่ตะเคียนจ้ะตอนนี้หนูเจอตัวนางพรายแล้วเป็นอย่างที่เจ้าแม่คิดไว้จริงๆนางพรายกำลังต่อต้านอำนาจบารมีของเจ้าแม่และตอนนี้มันปลอมตัวเป็นมนุษย์อยู่กินกับผู้ชายในหมู่บ้าน <laughs> เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้จริงๆมันคงจะดูดพลังจากมนุษย์เพื่อให้มันแข็งแกร่งขึ้นแน่ๆเลยถ้าปล่อยไว้แบบนั้นหนูกลัวว่าผู้ชายคนนั้นจะเป็นอันตรายแล้วเจ้าแม่จะทำยังไงต่อไปจ๊ะไม่เป็นไรนางตานีเดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการเองแกคิดอาจจะต่อต้านฉันเรื่องนางพรายวันนี้แหละเราจะได้เห็นดีกันนางตานีเดี๋ยวเธอดูแลดงกล้วยนี้ไว้นะเดี๋ยวฉันจะจัดการกับนางพรายดูสิว่ามันจะแข็งแกร่งแค่ไหนกันเชียวแกกล้ามากเลยนะนางพรายที่บังอาจจะคิดต่อต้านอำนาจของข้าแล้วจะเอายังไงล่ะจ๊ะเจ้าแม่พลังอำนาจข้าตอนนี้เหนือกว่าท่านตั้งเยอะถ้าท่านจะยอมก้มหัวให้ข้าตอนนี้ก็ไม่สายนะจ๊ะถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ต้องมาสู้กันมันก็คงต้องเป็นแบบนั้นแหละนางพรายวันนี้เราจะมาสู้กันให้รู้แพ้รู้ชนะ อ้าว เฮ้ยเราโดนสูบพลังไปโอ้ มันไม่จริงใช่ไหมนี่เราแพ้นางพรายมันเป็นไปได้ยังไงข้าก็บอกเจ้าแล้วใช่ไหม ว่าเจ้าไม่มีทางสู้กับข้าได้ในเวลานี้ ข้าคือผู้ที่ไร้เทียมทาน
น้องวิน น้องวินน้องวินอยู่ไหนครับได้เวลาแล้วนะครับ
แล้วที่นี่มันที่ไหนกันข้าไม่มีแรงกับดงกล้วยเลยตอนนี้สื่อสารกับนางตานีก็ไม่ได้โอ๊ย
เฮ้เฮ้ วันนี้ไปดูหมอรำมาเสียดายไอ้หนวดไปด้วยไม่ได้ไอ้หนวดก็เกินไปติดครูมิ้นจนงูหัวไม่ขึ้นเธอไปไหนก็ไม่ไปว่าแล้วเราก็กลับบ้านเราดีกว่า
อึ๊บอ๋อ โอ้เราไม่มีแรง
เฮ้ยนี่มันผู้หญิงที่ไหนวะมานอนอยู่แค่บ้านเราว้าวแถมสวยจังหากแต่เอ๊ะทำไมแต่งตัวแปลกๆวะหรือว่าจะเป็นนางเอกหมอลำที่เราไปดูมาวันนี้สงสัยว่าจะติดใจสเต็ปเอวของเราก็เลยตามมาถึงบ้านนอนไม่รู้เรื่องแบบนี้แสดงว่าเมาแน่ๆเลยเดี๋ยวเราพาขึ้นไปนอนบนบ้านก่อนดีกว่า เฮ้ยทำไมตัวเย็นจังเลยวะสงสัยจะหนาวแน่ๆเลยเดี๋ยวพี่พันธุ์จะพาไปให้ไออุ่นนะครับ ใครมันมานั่งอยู่หน้าบ้านไอ้หนวดวะเดี๋ยวลองเรียกไอ้หนวดดูก่อนดีกว่าว่ามันอยู่หรือเปล่าไอ้หนวด ไอ้หนวดอยู่หรือเปล่าวะสงสัยจะมีอยู่ทั้งไอ้หนวดทั้งครูมินไปไหนกันน่าเอาเฮ้ยไอ้นี่ยังไม่ไปอีกมึงเป็นใครกันวะมึงเป็นขโมยหรือเปล่าวะไหนเงยหน้าขึ้นมาดูหน่อยสิว่าใคร
กูเองวะไอ้พันแค่นี้ก็จำกูไม่ได้หรอวะมึงมีธุระอะไรกับกูหรือเปล่าวะไอ้พัน
ว้ายทำไมสภาพเป็นแบบนี้วะไอ้หนวดหูก็นึกว่าซอมบี้